ข้อหาท่าซ้อหาขนาดเลย
ลูกไอ้ยังมาเดียวเนี่ยแก้เตียวพอเนี้ยยังแบบเก็บไว้ดีๆแขวนไว้ดีๆกันลูก
แขวนมาได้กว่าไม่ทราบครบ
เอาไว้จะอี้ไอ้แม่กัว
ยะมันพึ่งยะดีมันจะบะเมนอัพ
โอ้ไปเนี่ยอันกับลูกบ้านสกปรกขนาดเลยไอ้อย่างล้ำเหลือยังแบบเกี้ยวแบบพา
แม่ ทำมาไปแจ้มาถามเรื่องบ้านนะ
ไอ้อย่างอ่ะ
ขอสตางค์
โหมาขอตังค์อีแม่อย่างกำสามร้อยสี่ร้อย
ก็ให้เงียนอยู่อ่ะโอ้ย
แล้ววันนี้ยังแบบไป
มาขี้ค้านอ่ะ
โหแล้วมันได้จะจบอ่ะลูก
ครูว่าอยู่ที่ครูก่อนเนี่ย
ลูกจะเอาสตางค์แม่อ่ะ มันนั้นเอาไปแล้วแล้วมันเนี่ยมาเหลือล่ะ
ก็ตั้งสามร้อยอ่ะพอหักเลือดอย่าง เติมน้ำมันร้อยอ่ะเติมเงินร้อยอ่ะ แต่ร้อยกินเบียร์ดันเมาเลย
แล้ววันนี้จะเอาเท่าไหร่
วันนี้ให้เมียบ้านเอื้อมปัน
ป้นมีงานอย่างลูก
งานอย่างย่อมันแม่ไม่ต้องปาก
โอ้อีแม่ได้ข่าวว่าตังบ้านห้อง ป้นป้นเลี้ยงไม่เลี้ยงป้นจัดงานใหญ่ขนาดวันนี้แบบต้องได้ชื้อกินเลยลูก
อย่าง โอ้ยหามาม่าขนมเส้น หาเป็นวัยรุ่นหาจะกินพิซซ่า
เอาหอยแม่ไปแหมห้าร้อยเลยอีแม่จะเอาที่ไหนมาเฮือ
ก็ได้แม่มาซอกไว้ฮะ ฮะ
อีแม่ซอกแล้วอ่ะแล้วซอกคนเดียวแล้วลูกบะซอกอ่ะลูก
ว่าหาไปเจมันได้หรอ
แล้วมาได้จะมัน
หามาขอตังจมอยู่ก้านคอดีกว่า
จู อันนี้แม่นะ
แม่หานะค่ะไปเจแม่หาตียมคอว่ะ
จู ยังมาอู้กับแม่อย่างนี้อ่ะ
หามาขอสตางค์มาได้อ้างหานี่บะ เบ้าไม่เฮ้ย
ลูกก็ได้ตังค์ลูกยังมาทำงาน
หามาเยอะด้วย หาจะพอพอไม่แม่จะเลี้ยงหากอ หาเฮียนเนี่ยฮะ
ก็อีแม่เลี้ยงลูกมาแต่เมื่อน้อยๆ
น้อยก็น้อยเอาไปหาใหญ่แล้วอ่ะเลี้ยงจนเท่าไปเลยนะไปได้นะ
อันลูกไปอยู่กับอีแม่พุทธป่ะ
มาไป
อีแม่ขี้ขานเลี้ยงแล้วอีลำเหลือ
หามาไป หากลัวอีแม่นะนมเต่งฮะ ป้า ยัง
จู
ยังป้าไปเลย ขอสตางค์มาได้มาเป็นยังวันนี้ให้จะปล้นมาเนื่อมอืม
ฮะ
เออ
ไปยังอ่านลูก
วันนี้รับรองฮะตาเขียวแน่อืม อืม มาอีเท้า ถ้ามึงมาใจแม่ฮะตียังคอมึงนะ ว้า เป็นแม่ฮะไปไหน เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนบ่ะเดี๋ยวบ่ะ แม่ขอเดี๋ยวบ่ะ มึงไงฮะฮะ
จู
หักคอมึงเดือดแล้ว มึงฮะอีเท้า
จูไม่ใช่อ่านลูก
อืม
อันนี้ก็อีวัดนะ
มาเกี่ยว มาดัก
อีแม่อายเปิ้ล
เธอต่างหามาเป็นยัง เออเฮ้ยให้จะลุยคนเดียวฮะ
จูอีแม่อายเปิ้ลนะไม่ใช่อ่านลูก จู
มีปัญหาเนอะ
ไปเป็นนักเลงอย่าอันลูก
มีปัญหามาได้นะ
อีแม่กลัวตำรวจยับลูกนะจู
มากินมาน้อมา นั่งหันไม่มีจ้องมาแย่งไปเต้าเอ้าคำนี้ เดี๋ยวไปกินนะมันนะ
อย่างลูกเอาถึงบัดดีมางามอย่างลูกเปิ้ล ลูกเปิ้ลที่เรียนหนังสือจนจบ จู
เดี๋ยวก่อน ไอ้เท้ามึงอยากรอกับหากะ ฮะ
จู
ฮะ
ไปยาอ่านอันนี้แม่นะลูก
เฮ้ย
เป็นนักเลงอย่างลูกแม่ไม่ได้สอนให้เป็นนักเลงจู
บอกแล้วมึงเลย ง่ายก็หายใส่งอนนะคำนี้ก็บา
โอ้ยเจ้าลูกฮัก แม่จ้าไข่จ้า แม่เลี้ยงลูกมา อาบน้ำป้อนข้าว ถ้าเป็นหน่วยแตง ฟักแฟงบาเต้า แม่จะเก็บเอาไว้เจือ บ่ามีแมงแฝงได้เป็นเหือ บัดทั่วสีเสือฟักงาม เสียดายลูกฮัก มีเสียนน้ำตา แม่เตือนระวังลูกนั้นบ่ได้ เป็นดีขายให้ แม่กับลูกเหมือนขี้โมกกับหูดังลูกฮักลูกจังแม่ก็ยังเลี้ยงไว้ ลูกเจ็บลูกเป็นหนาวเย็นเมื่อยไข้เลี้ยงลูกฮือได้เล่าเรียนศึกษ หวังได้ไปเฮียนโรงเรียนเก่งๆเหมือนเอาเงินไปเล่นมาได้ไอ้อย่างปิกมา เฮ้ยเจ้าแม่นาไปกินเหล้ากินยาเข้าบาเข้าบ่อ ป้อแม่สอนสั่งลูกก็ยังบ่ฟังเอะอะเสียงดังปิดประตูเข้าห้องลูกเอ๋ยลูกแม่กลัวเจ้าเดือดร้อนลูกซ้ำมาย้อนแสนงอนเข้าใส่ น้อนายแม่เป็นห่วงลูกแม่ยิงป่อใจกลัวลูกจะไปมัวเมาตั้งอื่นลูกเจ็บลูกไข้แม่ป้าไปหักษาลูกกินเหล้าเมายาป้าแม่เดือดร้อน จับบางคนละเป็นมีดเป็นค้อนพ่อแม่สั่งสอนยังมาบิดหน้าหนี พ่ออูดีหาว่าแม่เขาสุยเป็นมีดเป็นมุยกลายเป็นลูกทรพี เฮ้ยเจ้าแม่นี่ถ้าแม่ตายเป็นผีจะมีภัยมาพอ ลูกบ่าหูว่าแม่ตุกแม่โจรเจ้ารถเครื่องรถยนต์ที่มันมียี่ห้อใจโทรศัพท์มือถือแปลงหูบังปอวอบะเกิดว่าแม่กับป้อเสื้อผ้าปอบ่มีใส่ แถมกับบ่ได้รถเครื่องตึงบ่ปิกหือหันไปเป็นสองสามวันลูกบ่ปิกบ่ปอออกลูกป้อนปิกแล้วลูกเอามีในแม่นั่งอยู่หัวขั้นใดพอเป็นให้เป็นห้อง ได้ยินเสียงรถเครื่องแม่ฟังล้นไปส่องบ่ใจลูกน้องไปอยู่ที่ไหนตีสองตีสามลูกก็ยังบ่ปิกแม่นั่งคิดนอนคิดบ่ล่างมีอันตราย เฮ้ยเจ้าแม่นายกว่าไปเป็นแก๊งซามูไรขี่มอเตอร์ไซค์ฟันดา แม่กลัวลูกไปติดคุกติดขังกินข้าวแดงแกงดำจะนั่งน้ำตาอาบแม่เลี้ยงดีบะเกยตีเกยฟาดอดกันอดอยากเลี้ยงลูกฮือใหญ่ เป็นคนลูกดีลูกให้ลูกรวยลูกจนแม่ก็ยังอดทนดิ้นรนบะขาดลู กเปิ้นปีกแล้วลูกเฮามีไหนแม่นั่งอยู่หัวขั้นใดปอเป็นให้เป็นห้อง ได้ยินเสียงรถเครื่องแม่ฟังล้นไปส่องบ่าใจลูกน้องไปอยู่ตีไหนตีสองตีสามลูกก็ยังบ่ปิกแม่นั่งคิดนอนคิดบัลลังมีอันตราย เฮ้ยเจ้าแม่นายกว่าไปเป็นแก๊งซามูไรขี่มอเตอร์ไซค์ฟันดา แม่กลัวลูกไปติดคุกติดขังกินข้าวแดงแกงดำจะนั่งน้ำตาอาบแม่เลี้ยงดีบะเกยตีเกยฟาดอดกันอดอยากเลี้ยงลูกเฮอใหญ่ เป็นคนลูกดีลูกให้ลูกรวยลูกจนแม่ก็ยังอดทนดิ้นรนบะขาดลูกเจ็ดลูกแปดแม่เลี้ยงไหวแต่แม่คนเดียวบ่ได้ยังบ่มีไผเลี้ยง มีให้มีนาแม่ก็แบ่งจนเสียงไปเป็นป้อเลี้ยงแม่เลี้ยงเลยบ่ฮู้จักไผลืมปู่ลืมลุงลืมทุ่งยาคาป้อแม่เข้าไปหาได้อย่างงัวอย่างควาย เฮ้ยเจ้าแม่นายหันมาหลายหลายบ่ได้เอาไผมาเล่า ลูกควรจะคิดพิจารณาแม่เลี้ยงลูกมาอาบน้ำป้อนเขาแม่ตกแม่จนอดทนคำเจ้าแม่เหมือนพระเจ้านำเอาเฮามาเกิด หนอนาป้อแม่หวังเปิ้งยามเมื่อแก่ชรา ขอมาปิดหนังตา อย่าเมื่อแม่ ตายจากโอ้ย น้อง
แม่
ขอบคุณรางวัลแม่แม่เนอะ
แม่
ที่เป็นกำลังใจให้แม่อย่างข้าเจ้า
แม่ อีแม่
แม่แม่ทุกคนปั้นโจกดีปั้นมีลูกดี
อีแม่
ข้าเจ้านี่มันโจกบดี
อีแม่ อีแม่มีไหน
บ่มีลูกก็ใครมีมีแล้วหาอย่างยัก
แม่
เออเออ
อีแม่
เออ เอาบอกมันไปบวชมันก็บอกไป
แม่
เฮียนก็บัดจบ
แม่ อีแม่
เสียงเหมือนลูกจู
แม่
ค่ะ
ช่วยช่วยอากง แม่ช่วยอากง
แม่นึกว่าลูกจะมาปิกบ้านปิกจองเลย ลูกจะไปหายลูกออกบ้านไปแม่มาจะไปแจ้งพ่อหลวงกามี
แม่
ไปตัวหาลูกอีแม่เป็นห่วง
แม่ แม่ อีแม่
ลูกปีกบ้านมาแม่ก็ดีใจ เป็นนายพ่องลูกเออ
เป็นไรวะคนคือบนว่าเนอะ ใจไปได้
นี่ยังอะลูก
หายไปดี
มึงนี่มันเนรคุณแตะไอ้จูเหย อ่าปะที่ตอนที่มึงออกหูแม่มึงมานะมึงยังมาเม็ด
ฮะไม่ใช่หูว่าหีเมนยัยจะรู้ อ่าน้อยอยู่อย่า
โอ้ แล้วตอนนั้นมึงยังไง
หากั้นหายใจหรอก
ยังได้กัน
อีแม่เบ่งฮะก็ฮึบ สูดออกมาหายใจนอกไปอ่ะ
อ๋อแล้วบัดเดี๋ยวนี้มึงหูละกินหีเป็นอย่างไรอ่ะ
เออมันเป็นอัวแบบมันเป็นยังไงข้างหางดิ
มันยังไง
มันจะมีง่าต้นหมาเนี่ย มันจะมีแกงพระก็ไม่ใช่ มันเหม็นอย่างนวลมาตาเถื่อชุกก็ไม่ใช่ อาตัดได้ได้ไปดูอาเบที
อ๋อมันอันนี้มันของแม่มึง
ครับ
เออ
อ่า มันไปดมอย่างไรมันมามันเบนไอ้มันดมอยู่ไอ้พ่อเรียกก็ได้ ผมเป็นผู้แพ้ไปอย่างยังแบบฟังเสียงนี่
อ๋อ
อะไร อากาศหนาวว่าไรแล้วอู้ดาวมาตาละ ถ้าเบลีแล้วอู้ดาวตาละเรา
เออ อ๋อประเดี๋ยวนี้จะให้มันดมหีแม่มัน
เพราะว่าบาโดมโดมมาได้บอก
คนจ้างดึงชาวบาทจูดมเอาเอาสตางค์มาแล้วดมเหี่ยกำ
เอาใจก่อนใจก่อนใจก่อน
มา
แล้วพ่อโดมบอกอ๋อ
เออ
ฮะอ๋อไอ้พ่อโดมมือจากบาทเอาเบาจากบาทเอาเอเอาเอเอดมเอ
เอาบ่ ฮะ ฮะ อีป้ออีป้อจะดมกะ
เฮ้เฮ้
อีป้อจะดมกะเฮาเฮ้ยอีป้อดมนะประเดี๋ยวเดี๋ยวเอาบ่เอาบ่
เฮ้ เฮ้ เฮ้เนี่ยเรื่องว่าก็โดมหรือเอาโดมอ๋อ ผมอากาศหนาวดาวตาละ
ไปได้
ถ้าตาผีปุ๊บดาวตาละเหรอ
มึงนี่มันนักแกนะไอ้จูนี่นะเออ
ครับ ครับแม่จ๋า
ฮะ
ผมเป็นคนแบบนี้
อืม
ผมอยากแม่ ต่อไปนี้ผมอยากปิด
สัญญาก็
ผมมาโทษ
เออ
ผมจะต้องได้ติดของแน่นอน
โอ้ถ้าลูกติดคอกเลยแม่จะอยู่กับใคร
ผมขอสัญญาสาบานแม่
ฮะ สัญญาว่าใดอ่ะ
เอาผมติดของออกมาผมจะเป็นคนดี
แต่นะ
ตั้งนี้ต่อไปผมจะมากินเหล้าละ
ตั้งหูดังบะกิน
มากิน
ตั้งหูดังลงอ่ะ
แน่เด้อ
อย่างอี้มึงมาสัญญากับแม่มึงยังอย่างไอ้จู
แม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวง แม่เฝ้าห่วงห่วงลูกแต่หลังเมื่อยังนอนเปล อ่าเหมือนจากบ้านนะหมอห้องหรอเบ้ย
เออ ห้องให้มันจบกันเดี๋ยวจะได้อะหลายบาทเนี่ย
อ่ะตบมือนะครับตบมือให้หัวอกแม่นะครับ
เอา โอ้จบแล้วกะ จบแล้วเนาะ